ปลาตัวแรก ได้หลายตัวแล้วล่ะ ถ่ายมั่งไม่ถ่ายมั่ง สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนครับผม ตอนนี้ผมก็ได้มาที่จังหวัดปทุมธานี เดี๋ยวนะให้พี่น้องดูก่อน พอดีนายแอดเพิ่นจองแพตกปลาไว้ครับ ตอนนี้ผมกำลังหาอยู่บ่ฮู้ว่าแพใด เป็นแพตกปลาของพี่ดำ เกาะใหญ่ อยู่เกาะใหญ่ปทุมธานีครับ น่าจะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาบ่นี่แหม รายละเอียดพระท่านเองฮู้ดีครับพี่น้อง จากแพหลังไหนวะนี่ มันบอกแพใหญ่เหลือแพเดียวนอกนั้นเต็มหมดแล้ว ต้องไปถามก่อนครับพี่น้อง จากแพหลังใด นี่ก็สีขุ่นๆเดี๋ยวนะ ถอยรถเบิ่งก่อน บ่แม่นเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปถามครับว่าถามบ่ฮู้ดอก แป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ จอดตรงนี้เขาโบกมือให้อยู่ มาถึงแล้วครับ ตอนนี้ผมขนของมาหมดเลย เตรียมของมาเรียบร้อยแล้ว เบ็ดมาเก้าคัน บรรยากาศครับ รอบแพ ผมอยู่แพที่สอง ตรงนู้นแพหนึ่ง เดี๋ยวพามาดูห้องนอนครับพี่น้อง โอ้สบายเลยเนี่ย มาหลายๆคน มาเป็นสิบคนก็ได้เลยเนี่ย ดูดูนี่ก่อนครับ ห้องน้ำ โอ้ ห้องน้ำ โอเคครับ ห้องน้ำ มีฝักบัวด้วย นี่ มีกระติกน้ำแข็งด้วย มีเครื่องครัว ถ้วยชามแก้ว เปิดยังไงโอ้นี่ นี่ครับถ้วยชาม มีแก๊ส มีที่ล้างถ้วยมีตู้เย็นมีหม้อหุงข้าวกระติกน้ำร้อน แล้วก็นี่ครับ ที่นอน ดึงเข้าแล้วดึงออกเนี่ยอ๋อดึงออกอึด ชุบ อันนี้คือที่นอน โอ้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด นอนได้เจ็ดคนเลยเนี่ยพอเพิ่นเตรียมไปเจ็ดอันเลย มีแอร์พร้อมครับพี่น้อง โอ้ดีครับดีดีดี โอเคอยู่ เดี๋ยวรอนะแอดก่อนครับมาท่านเนี่ยมาหอนอยู่ป่ะเนี่ยครับเดี๋ยวผสมเหยื่อรอก่อนพี่น้องออเดิร์ฟก่อนครับ เมื่อกี้ใส่กะทิไปแล้วครับ แล้วก็ นมเนยครีม ลองดูก่อนครับรอนะแอดมาก่อน มีลำแค่นมปัง ลำไผ่เขียวแล้วนมปังครับเอ้นมปังแล้วก็ลำแล้วก็ ไอ้กะทิแล้วก็นี่ ผมก็พูดผิดพูดถูกครับตื่นเต้นครับผมไม่เคยมาแบบนี้เท่าไหร่ <laughs> ไปตกแต่ปลาทะเล ไปไปสมเหยื่อกันครับ เดี๋ยว จะลองตีฐานแอดครับ เกลียวโฟมนะครับ เกลียวโฟมเอาสองเม็ด ตะกั่วกับประมาณเจ็ดสิบกรัมครับ ตอนนี้ผมก็เตรียมไว้ครับ เตรียมคันไว้รอนะแอดครับ จะเป็น ห้าคันห้าคันฝั่งนี้ครับเอาไว้จะตกปลาสวายกับปลาตะโกกครับ ผมจะผูกเบ็ดเหมือนตกเห็ดโคนครับพี่น้อง ตะเอ่อตะกั่วหนา เหมือนตกเห็ดโคนแหละครับ แต่เราจะใส่เอ็นใหญ่จักหน่อยแล้วก็ตะกั่วหนัก ประมาณจักเจ็ดสิบกรัมหรือร้อยกรัมก็ได้ครับ ตอนนี้นายแอดก็มาแล้วครับพี่น้อง
สวัสดีครับ
มาสักมาสักค่ำเลย คนจองคนจองแพมามาหลังคนไม่จอง
มัวแต่เอารถไปตั้งศูนย์อยู่
<laughs> ตอนนี้ก็ ผมตีเป็นปลาตะโกกครับพี่น้อง แต่ว่ายังเงียบๆอยู่ครับ ข้างๆนู้นก็เงียบยังไม่ได้ปลาสักตัวเลยมาแต่เช้า ไม่รู้ว่าจะหมานป่ะเนาะ เดี๋ยวพาพี่น้องมาทำกับข้าวกินครับ นี่ครับเตรียมกับข้าวไว้ มื้อนี้ว่าจะแกงเนื้อ เป็นเนื้องัวครับ จะแกงป่าว่าจะให้น้าแอดแกงให้กินนี่มีเห็ดมีมะเขือ มีกะเพราควายกะเพราธรรมดามันใบใหญ่ปวดผมบ่กล้าซื้อมากิน มีพริกแกงครับเดี๋ยวให้น้าแอดจัดการครับ นี่แหละกับข้าวเฮามื้อนี้ ส่วนข้าวผมก็หุงไว้เรียบร้อยแล้ว ใกล้สุกแล้วเหลืออีกสามวินาทีคือสามนาที เขามีหุงข้าวหม้อหุงข้าวให้พร้อมข้าวทากอยู่ <laughs> พอดีผมห่อข้าวมาจากบ้านน้ำ น้ำเราก็เดือดแล้ว เดี๋ยวให้น้าแอดโชว์
อันดับแรกเลยครับพริกแกงนะครับ
<laughs> เชฟเชฟแอดเชฟแอด
น้ำเดือดได้ทีแล้ว พริกแกงลงมาเลยครับ
<laughs> ครับ
หนึ่งช้อน
เผ็ดมากนะเผ็ดเผ็ดมากนะ
น้อยไปครับ เผ็ดมากเหรอ
ใช่
ยิ่งดี
เผ็ดมากก็ไม่ดีนะ
เอาสองช้อนพอ
พริกแกงเจ้านี้เผ็ดมากเลยเคยเคยเคยซื้อแกงแล้ว
ล้างช้อนสักหน่อย ปรุงรสก่อน
อ่านายจะปรุงรส
ของอร่อยต้องใส่เยอะหน่อย
รสดีนะ
รสดีครับรสดี นี่คืออย่างผงนัว
ใช่ไหมดูเม็ดก่อนชิมชิมดูก่อน
อุ้ย
<laughs> เอาแตะแตะดูก่อน
มองเห็นอยู่นะ สายตาก็ดีเหลือเกิน
โซเดียมทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
เฮ้ย
ใครเป็นเการะวังเด้อ
สักปลายช้อน
เช่นผมนี่แหละผม กลัวมากทุกวันนี้พวกมาม่าพวกโซเดียมพวกนี้ มันปวด หอมยัง
ช้าเอาลง
เห็ดลง
อ่าลงไปแล้วหนึ่ง
เห็ดลงมะเขือลง
มะเขือเดี๋ยวที่หลัง เนื้อลงเสร็จปุ๊บ มะเขือตาม
เสียงอะไรเครื่องบิน
ไม่น่าใช่ เดี๋ยวรอน้ำเดือดแป๊บ
อ่าน้ำเดือดเอากระชายลง
น้ำเดือดแล้วตอนนี้กระชายลงให้มันน้ำหอมก่อน แล้วอย่างอื่นค่อยตามทีหลัง เนื้อ
อ่าเนื้อลง
น้ำเดือดเดือดต้องเดือดตามด้วยเนื้อก่อน
เด้อ แดงแดงมาก กินได้ไหมเราเนี่ย
นี่แหละนี่แหละ ทีเด็ด
ตอนนี้เรือวิ่งเยอะมากพี่น้องเอ๋ย ปลาก็ไม่กินเบ็ดเรือก็เยอะ
มาใส่มะเขือกัน ฟับเขาให้
ป๊าบเข้าให้
วับก็ให้เต็มหม้อพอดี
บ่แซ่บไปหาหมอ
อืม
<laughs> สูตรนี้ <laughs> อ่ะรอมันเดือดเนาะ แล้วก็
สูตรแสบดากครับพี่น้อง
อืม สูตรแสบดัก
นะครับ อ่าลงพริก
พริก ใบกะเพรา
จั๊วเข้าไป เรียบร้อย
โอ้ยหอม กะเพรายักษ์ บ้านผมเรียกกะเพราควาย
เดี๋ยว โรยน้ำปลาสักหน่อย โอเค หอมหอม ปิดไฟใช้ได้ อืม
พอดียัง
โอเคลองชิมดูนะ
นะชิมชิมชิมให้หน่อย
ตักชิมเลย
ชิมพอดียัง
อืมอืม
เป็นไงมั่ง เค็ม
แม่เสียนกับแม่เสียนเธอน่ะ
<laughs>
แม่เสียนแกงป่า โอเค
โอเคอร่อยแล้วอะไรว่าอร่อยก็อร่อยตามนี้แต่ข้าวผมยังไม่สุกเลย
แจ๋วเลย
มาด้วยครับพี่น้องกินข้าวน้ำกันเด้อ ง่ายๆครับกับข้าวจานเดียวหม้อเดียวอย่างเดียวก็ตักราดเลยครับ อืม ราดไข่ราดมันเลย มาพี่น้องมาเด้อมาเด้อ กินข้าวกันครับ นี่เลยง่ายๆนู่นเบ็ด เราก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น ตอนนี้น้ำกำลังลงครับ มาเด้อพี่น้องกินข้าวกัน นายเอ็ดก็ตักไปนู่นแล้วทำงานด้วย ตกปลาด้วยกินข้าวด้วย อือหือ จัดจานดีพี่น้อง มาเด้อครับ ตอนนี้ก็ตอนนี้ก็จะสามทุ่มแล้วพี่น้อง ปลายังไม่กินเบ็ดเลย ทุกแพเลย หกแพเจ็ดแพไม่มีปลาไม่กินเบ็ดเลย เงียบ ได้เดือนเลยครับ โอ้ขอบคุณครับ
ให้เป็นกระติกเลย
ให้กระติกมาด้วย เดี๋ยวซื้อไส้เดือนครับห้าสิบบาทมาลองดู ตอนนี้ก็ลงเบ็ดไปเจ็ดคันครับยังเงียบทุกคันเลยอีกคันนึงผมเกี่ยวกุ้งไว้ครับกุ้งกุ้งกุ้งเป็นนะเกี่ยวตกปลาเอนะ ปลาหมาก ก็ยังเงียบ เรารอปลากินเบ็ดครับ <laughs> โอ้โห สามทุ่มจะสี่ทุ่มแล้ว ลงแล้วครับ ปลาตัวแรก ปลากดเหลืองครับเป็นปลา ปลากดนี่อย่างบุหูด้วยนี่ ตัวแรก ตั้งแต่ ห้าโมงแลง ตอนนี้ก็เกือบสี่ทุ่มละ พี่น้องกำลังหยาบน้ำมาแล้วครับตะโกก แล้วก็ไอ้นั่นตัวหนึ่ง ปลากดตัวหนึ่งบ่ได้ทายเอามาชาร์จแบตอยู่ โทษเด้อครับบ่ได้ใส่เสื้อ <laughs> กำลังสาบน้ำ เช้าแล้ว อันนี้ต่อเนื่องจากเมื่อคืนนะครับ มาดูปลาผมได้จากตัว โอ้ ผลงานเมื่อคืนนี้ผมได้ประมาณห้าห้าตัวครับ ห้าตัวด้วยด้วยเหยื่อไส้เดือน ผมเลยนอนก่อนครับนอนหาทุ่ม นี่เลยครับผมผูกอย่างนี้นะเบ็ด ใช้เบ็ดเบอร์เจ็ด เหมือนโต๊ะเค็ดโคนแล้วครับ ผูกแบบนี้เลย นี่ แล้วก็ตะกัว กัวหน้า ตะกัวนี่จะร้อยปอนด์ ร้อยกรัมอะไม่ร้อยปอนด์ เดี๋ยวผมจะจุ่ม นี่จุ่มหัวเชือกนี่หัวเชือก อย่างนี้เลย ชึบนี่ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มันหนักตะกั่ว นี่ครับจุ่มอย่างนี้นะครับ นี่ แล้วก็ตีไป ไป เริ่มกันเลยครับไม้แรกตอนเช้าๆไม่เช้าเท่าไรแล้วล่ะสายละ <laughs> ตื่นสาย
เนื้อมันจะเหมือนปลากดอร่อย ตัว ได้ตัวใหญ่แกงหน่อไม้ดองสุดยอด
ปลานั่นน่ะ
อืมเขาเรียกปลา
เอ้ยปลาจริงด้วย
อืม เดิมตัวเดิมเลย
เออ ปลาสังข
ไอ้ยอ
ปลาสังขวาส ก็ยังดี นี่ครับพี่น้องปลาสังขวาสครับ ได้หลายตัวแล้วล่ะถ่ายมั่งไม่ถ่ายมั่ง มาอีกแล้วครับมาแอดอีกแล้ว
น่าจะมีไซส์กับตัวเมื่อกี้นะ อืม ตัว ปลาเป็ดเลย
ไหนนายแอด ไหนตัวปลาไหนโอ้สังขวาสครับสังขวาส
แต่ว่าบางตัวใหญ่ตัวนี้
อืม ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ เวลาเปลี่ยนเลย ปลาของตัวเองมาแล้ว ไม่ใช่มีปลาของตัวเอง ไปเย็น ไปเย็นไม่กดนะ นี่ครับมาแล้วครับ ปลาอะไรนะ
ปลาใสอยู่
ปลาสายยูแต่ว่ามันรู้สึกว่าจะพิการนะ
ตัวเล็ก แกงหน่อไม้อร่อยมากเลย เนื้อมันคล้ายๆปลากด
ปลาสายยู
อืม
อืม ไข่เต็มท้อง ไข่เต็มท้องเลยครับ ไข่หรือขี้ก็ไม่รู้ <laughs> ได้แน่แบบ เดี๋ยวเย็นผ่าเดี๋ยวกลับไปผ่าดูจะโทรบอกนะ มาชมผลงานครับพี่น้องตกปลาหนึ่งคืนก็อีกหนึ่งมื้อเกือบเกือบมื้อแหละตอนนี้ก็บ่ายสองแล้วจะกลับอ่ะนี่ได้ทั้งนี้แหละครับพี่น้อง มันเป็นพวกปลา ปลาขยงครับ แล้วก็ปลาอหย่างก็ ปลาอะไรนะนั่นนายแอด
สายยู
สายยู แล้วก็ปลาตะโกกปลาตะเพียนหางแดง นี่นะครับ คืนหนึ่งกับอีก เครื่องมือ โอ้ปลาโบกินเบ็ดเลยครับมีผู้ใดได้ปลาเลยมื้อนี้ อยู่นี่มีมีหกแพ้ครับ หกแพ้กับบ่ได้ปลากันครับ ให้เบิ่งได้ซ้ำนี่ละพี่น้องไม่ต้องเทมันจับยาก <laughs> ไปครับบัดนี้พาพี่น้องกลับบ้านเด้อบัด ได้ซ้ำนั่นแหละครับบ่หมาน บ่หมานเลยมันปลาบ่กิน มีผู้ใดได้ปลาดอก คันผมบ่มีใส่เดือนเนี่ยผมบ่ได้ปลาเลยครับมื้อนี้ โอเคนะครับขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมมากดไลค์กดแชร์ให้ เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ เซิร์ชเบิ่งนะครับ แพตกปลา พี่ดำ เกาะใหญ่ปทุมธานีครับเบอร์โทรผมผมบ่มีนะครับเพราะว่าบ่ได้ขอเพิ่น เซิร์ชเบิ่งได้เพิ่นสิมีเพจอยู่ดอกโอเคครับผม